ติดขอบหน้าต่างออกไม่ได้ free fire อัปเดตมาใหม่ แล้วเป็นอย่างนี้หรือ ทิ้งของทุกอย่าง ก็ยังออกไม่ได้นะ นี่ศัตรูมาเจอเราตายแน่ๆเลย ออกไม่ได้ ทิ้งของให้ทุกอย่าง กระโปรงกระเป๋า ใส่คงก็ ยังออกไม่ได้ครับ
อะไรนะ